แบบอายุไล่ๆกันนะครับแต่ตัวขวาก็จะอายุมากสุดนะครับ คณะกรรมการนะครับได้พิจารณาแล้วนะครับจึงให้ หมายเลข แปดสิบหกนะครับแปดสิบหกได้อันดับที่สี่ครับปรบมือกำลังใจให้
จากขอนแก่นครับที่สี่
แปดสิบหกเจ้านกเล็กนะคะ
ครับ ก็พิจารณาจากจะเห็นว่าในสนามนี้นะครับเราก็จะให้ความสำคัญทั้ง ควายน้องและควายพี่นะครับควายน้องที่ดีก็สามารถเบียดมากระทบรุ่นพี่ได้นะครับ ก็เห็นจะเห็นว่าสองตัวอายุ ไล่ๆกันแต่อายุน้อยแต่สามารถเบียดรุ่นพี่ที่ให้ผ่านเข้ามารอบนี้ได้หลายตัวนี่ถือว่าสุดยอดยอดเยี่ยมอันนี้ก็คณะกรรมการเปรียบเทียบ อีกตัวหนึ่งหมายเลขนี้ก็ถือว่าอายุน้อยกว่าตัวด้านขวานะครับแต่เราก็มองถึงความโดดเด่นในหลายอย่างก็มีบางส่วนที่ต้องพัฒนานิดหนึ่งจึงให้หมายเลขแปดสิบแปดได้อันดับที่สามไปครับ
หมายเลขแปดสิบแปดเจ้าเพชรราชานะคะ
หนองบัว ครับพี่น้องสองตัวที่เหลือเคลื่อนตัวมาหน่อยนะฮะ มาให้พี่น้องชมชัดๆเหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวที่เห็น
สองตัวสองตัวสุดท้ายนะครับ
ครับพี่น้องขอ เอฟ ซี หน่อยครับ ใครมาจากร้อยเอ็ดเบอร์แปดศูนย์นะครับขอ เอฟ ซี หน่อยครับ และ เอฟ ซี จากอุบลอยู่ตรงไหนครับ อ้าววันนี้ถ้วยจะอยู่ที่ร้อยเอ็ดหรืออุบลครับ
ครับ ทั้งสองตัวนะครับทั้งสองตัวนี่ เราพิจารณากันอยู่นานนะครับ ก็มีได้มีเสียต่างกันนะครับในส่วนของเบอร์เก้าสิบเจ็ดอย่างที่บอกความโดดเด่นในเรื่องของสะโพกนะครับแต่สิ่งที่เราอยากพัฒนาอยากได้นิดนึงคือเรื่องความตรงของแนวสันหลังครับ กับความหล่อนะครับความหล่อกระดูกแข้งขาอายุขนาดนี้บั้นท้ายขนาดนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากครับในส่วนของเบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนของเบอร์ แปดสิบนะแปดสิบก็ ด้วยอาจจะยุมากกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าความยาวของลำตัวแนวสันหลังดีนะท้ายก็กลมกลึงดีนะโค้งครึ่งหางต่างๆดีแข้งขาถือว่าดีคอเคอไหล่หน้าหรือว่าหน้าตาก็ถือว่าดีนะครับโดยภาพรวมนะครับคณะกรรมการจึงให้หมายเลขแปดสิบได้แชมป์ในวันนี้ครับ เก้าสิบได้อันดับสองครับ
ครับร้อยเอ็ดนะครับคว้าแชมป์ครับ แล้วก็รองก็คืออุบลราชธานี
สำหรับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะในรุ่นควายเพศผู้นะคะฟันน้ำนมความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะได้แก่ควายหมายเลขแปดสิบนะคะเจ้าเงินล้านค่ะลูกของเงินไทยนะคะจากพานุมาตรฟาร์มควายงามพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ คือเจ้าโชคมงคลค่ะและเจ้าโชคมั่นคงค่ะ เป็นลูกของโชคมงคลนะคะ จากรื่นเริงฟาร์มควายงามจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ เจ้าเพชรราชาค่ะ เป็นลูกของทองปินโตจากหนึ่งฤทัยฟาร์มควายงามหนองบัวลำพูค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะ เป็นของเจ้านกเล็กค่ะ เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดจากเปี่ยมชัยฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับและในโอกาสนี้ท่านผู้มีเกียรติท่านอดีตสส ชูวิทย์ได้มา คือปกติ ช่วงนี้ส่วนมากใครๆจะเรียกท่านว่าคุณพ่อนะครับ ถ้ามีลูกสาวสวย ก็ขอเชิญท่านเป็นเกียรติมอบรางวัลให้ ควายที่ชนะการประกวดนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านสสชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะคะ ได้